สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว ทุกคนก็อาจจะเห็นปกคลิปไปแล้วว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ แป้งพิมพ์ by พิมรี่พายนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเป็นแป้งที่กระแสแรงมาก ฮอตมากนะคะ และดราม่าก็หนักมากๆเหมือนกัน เอาซะแบบว่ามีความกังวลว่าจะมารีวิวดีไหม เพราะกลัว กลัวพระทำโทษกูอย่างหนัก เอาไม่ใช่ กลัวแบบว่าพูดอะไรผิดไปแล้วมันจะ อืม แต่ยังไงนะคะ คลิปนี้พีคก็จะรีวิวให้ดีที่สุด แล้วก็รีวิวแบบตรงไปตรงมาที่สุดละกันเนาะ ก่อนที่จะไปทำการทดสอบอะไรก็ตามนะคะ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆของเขากันก่อน ส่วนประกอบหลักๆของตัวนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าทำจากน้ำผึ้งสเปนค่ะทุกคน แล้วก็ import น้ำผึ้งมานูก้าจากนิวซีแลนด์ด้วยว่าซ่าน คือแค่ส่วนประกอบหลักๆของเขาอะก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดู high มากเลย ในราคาตลับนี้นะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาท เอาจริงๆ คลิปนี้จะมารีวิวแบบคนที่ไม่เคยใช้ของแพงเลยนะ เอาจริงๆ ฉันก็ไม่เคยใช้ของแพงจริงๆแหละ คือแพงสุดก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ซึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ นี้ก็ไม่ได้ซื้อเองด้วยนะ ทางแบรนด์เขาส่งมาให้ อันนี้ก็คือจะเป็นแป้งที่แพงที่สุดในชีวิตของพีคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะดีกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ที่ใช้อยู่ทุกวันหรือเปล่า มาพูดถึงคำเคลมตัวนี้กันบ้างนะคะ คำเคลมตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการปกปิดทำให้ผิวดูเรียบเนียนค่ะ ช่วยบำรุงผิวหน้า แล้วก็ลดริ้วรอย คุมมันกันน้ำ แล้วก็เบลอรูขุมขนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจใกล้ๆกันก่อนเนาะ แพ็กเกจของเขานะคะ ด้านหน้านะคะ เขาก็จะมาในรูปแบบตลับสีขาวทองค่ะทุกคน แล้วก็จะมีปั๊มรูปพี่พิมพ์ด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงตัวตลับนะคะ ก็จะเป็นแบบหนังอ่ะ เออ ดู ดูเก๋ๆนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบธรรมดาพลาสติกทั่วไปเลยนะคะ ส่วนด้านในค่ะทุกคน เขาก็จะให้กระจกมาแบบไม่ได้เต็มตลับนะ ส่วนตัวแป้งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ และด้านล่างนะคะ ก็จะมีพับที่เขาแถมมาให้ค่ะ ทุกคนก็เห็นหน้าตากันไปแล้วนะคะ สมกับราคา หกร้อยห้าสิบ บาทหรือเปล่า แต่ถ้าคิดว่ายังเดี๋ยวเราไปทดสอบกันค่ะ ซึ่งพีคจะทดสอบโดยการใช้พับที่เขาให้มานะคะ แล้วก็จะใช้แปรงในการลงด้วย ก็คือจะให้เห็นแบบสอง finish look ไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้หน้าประมาณไหนเนาะ ถ้าใช้พับกับใช้แปรง โอเคปะ พีคก็ได้ไปลง cushion มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พีคลงแบบว่าบางๆเบาๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะทดสอบแป้งเนาะ เราก็เลยจะโฟกัสไปที่แป้งละกัน ว่ามันจะสามารถปกปิดได้ดีขนาดไหน สีที่พีคเอามานะคะ ก็เป็นเบอร์ศูนย์สามค่ะ เรามาลงกันเลยนะคะ พีคจะใช้พับนะคะ ลงฝั่งนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้จะเอาไว้ใช้แปรงลง โอเคค่ะทุกคนพีคก็ได้ไปลงแป้งมาแล้วนะคะ ก็คือฝั่งนี้ค่ะ ใช้พับลงนะคะ นี่ค่ะหน้าของเราก็จะได้ประมาณนี้ พีครู้สึกว่ามันก็สามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะ แต่รอยแดงที่แบบว่าเห็นเด่นชัดๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่สามารถกลบได้ แต่มันก็สามารถเบลอได้ไปนิดนึง เออ ส่วนในเรื่องของการเบลอรูขุมขน พีครู้สึกว่า มันก็เบลอได้ในระดับหนึ่งอะ แต่มันก็ยังเห็นรูขุมขนเราชัดอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะที่ใช้พับไปนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาใช้แปรงลงนะ เออ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าที่ทุกคนเห็นแบบว่าหน้าพีคเงาๆตอนแรกอะ อีนี่ไม่ได้หน้ามันนะจ๊ะ อีนี่ไปลงเซรั่มมาแล้วแบบว่ามันก็เลยเป็นแบบนั้น พร้อมแบบว่าแต่งหน้าในวันนี้นั่นเองค่ะทุกคน อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงแบบใช้แปรงลงนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นส่วนที่ใช้แปรงลงนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้าง มันก็จะได้ texture ที่ดูบางเบาลงนะคะ เพราะว่ามันก็ยังแบบแอบเห็นรอยแดงเราอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ใครที่ชอบงานผิวแบบที่เป็นธรรมชาติหรือว่าบางเบานะคะ ก็ใช้แปรงค่ะ ส่วนใครที่ชอบแบบปกปิดมากๆนะคะ ก็ใช้พับ แต่เอาจริงๆขนาดใช้พับก็ยังแบบ เออ เนี่ย ก็ห่วงแค่คนที่มีรอยหนักๆแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่กลบหมดทุกอย่าง ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ แล้วก็ใช้รองพื้นในการช่วยกลบไปด้วยนะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพีคขอไปแต่งหน้านะ แล้วก็จะมาพูดสรุปเลยนะ ว่ารู้สึกยังไง เราใช้ไปแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปให้ฟังนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน พี่ก็ได้ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดสรุปกันหลังจากที่ได้ใช้น้องตัวนี้ไป พี่จะแบ่งเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีสำหรับพีคนะคะ ก็คือเขาสามารถปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พีคก็ได้ใช้พับลงนะคะ ทั้งหน้าเลย ไม่ได้ใช้แปรงนะ ก็คือจะเน้นแบบการปกปิดให้ผิวเนียนสวยเลยในคลิปเนี้ย เออ ก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันสามารถทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนจริงนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าใครมีรอยที่เด่นชัดมากๆ ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยหน่อยนะ อันนี้พี่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือลงแค่ cushion แล้วก็ลงแป้งพับเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับพีคก็คือพีครู้สึกว่าแพ็กเกจเขาสวย แล้วก็กลิ่นของแป้งนะคะ ก็มีความหอมอ่อนๆดีค่ะ ไม่ได้แย่หรืออะไรเลยนะคะ มาถึงข้อเสียกันบ้างนะคะสำหรับพีคนะ พีครู้สึกว่าสีแป้งของเขานะคะ จะมีความอมเทาหน่อยๆ พอทากับหน้าไปนะคะ หน้าของเราก็จะดูสว่างขึ้น ซึ่งพีคเป็นคนผิวเหลือง แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่พีครู้สึกว่าพอใช้ไปแล้วอ่ะ มันไม่สามารถเบลอรูขุมขนได้เว้ย พีครู้สึก พีคกลับรู้สึกว่า มันทำให้รูขุมขนเราเด่นขึ้นด้วยซ้ำ คนที่ผิวหน้ามันก็อาจจะรักตัวนี้ เพราะว่าพอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันดูแบบก็ดูแห้งไปเลย แล้วก็ดู matte ไปเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะ หรืออยากจะไปตามนะคะ ก็สามารถไปตามได้ที่เพจของพี่พิมพ์ได้เลยค่ะทุกคน เพราะพี่เห็นเขาโพสต์อยู่นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะ หาแบบว่าทางช่องทางที่ซื้อง่ายกว่านี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ ไอ จี นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่อยากให้ทำรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน